มาถวาย
พี่ มะเขือเทศพันธุ์อะไรอ่ะ
ใช่ท่านบอกว่าให้วางวางลงไปนี่เลยท่านจะห่อเอง
มะเขือเทศค่ะ
ใช่ลูกเบ้อเริ่มเลยอ่ะ
โอ้ลูกใหญ่ก็มีค่ะ มันถ้าอย่างยาวๆนั้นคือ
เดี๋ยวหนูจะเอาเม็ดเลยแล้วขอเม็ดเลย
อันนี้มันเข้าไปอย่างนี้เลยได้ไหมเนี่ย
อันนี้คือ
ท่านจะห่อเองนะ
การสับมะละกอแบบ
วางใส่ทุกอย่าง
กับคนลาวนะคะ
เอง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ Poona USA นะคะ วันนี้มาทำบุญค่ะที่วัดนะคะทำบุญค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังทำ อาหารเพลถวายพระ อันนี้คือ
คนพร้อมแล้วมา
อันนี้คือน้ำตกหมูค่ะน้ำตกหมูพี่นานะพี่หนูนานะคะ
มันก็ต้องออกกันสิ
นี่อะไรคะพี่หนูนาโอ้อันนี้คือข้าวเหนียวนะคะทำมาสวยมากเลย อันนี้คือมะละกอนะคะมะละกอที่เป็น คนเขาเรียกว่าหลวงพระบางนะคะ แบบเขาสับเหมือนประเทศลาวนะคะ
เอามาประเคนของ
มาเราจะมาประเคนพระอาจารย์นะคะ
ตามไปดู เอาเธอประเคนตรงนี้
มาเข้ามาเข้ามา
นี่จับโต๊ะก็จับอาหาร
ท่านจะให้ติดไหม
จับอาหารจับโต๊ะจับอาหาร
มาจะให้ติดนะท่าน
หลวงพ่อมงคลนะดู
หนึ่งสองสาม
สาธุ
ยืนข้างหน้ารูปหนึ่ง
อ้าว
อ้าวเดี๋ยวก่อน
โอ้
ต่อไปไหนมายืนถ่ายรูปสวยๆก่อน
เปลี่ยนมุมมั้งเปลี่ยนมุมมั้ง
สงสัยจะเอาไปตรงปฏิทินไขไง
ลงมือพร้อมกัน
นิดหน่อยพอแล้ว
พอละ
เอาแล้ว
เป็นตรวจน้
ตรวจด้วยน้
ก็ปฏิทินเนี่ยลุงแฮร์รี่ต้องหาเมียนะ
ำเราไปเอาที่ตัวน้ำให้แม่อันดิ แม่จะตั้งตรงนี้นะ
เอาไม่ยังโก แล้วสับไปไหน ลืมไว้ที่บ้านต้องใส่อยู่ในรถ ลืมไว้ที่บ้าน
แม่ไป
ทุกคนได้นะ ได้ใช่ไหมโทรหาคุณไปรออยู่ป้ามานั่ง ถึงที่ไปเลาะเนาะ
ใหญ่เลยเนี่ย
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
ำสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโก Bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
Āyu
dharato dhīro vaṇṇado paṭibhāṇado, sukhassa dātā medhāvī sukhaṃ so adhigacchati. Āyuṃ datvā balaṃ vaṇṇaṃ sukhañca paṭibhāṇado, dīghāyu yasavā hoti yattha yatthūpapajjati.
Bhavatu
sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
Paṭisaṅkhā
yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti.
สวดไวคล่องละมึง หิวข้าวละมั้ง
รีบสวด
มารีบนะ
รีบสวด ไม่เป็นไรละ
พระหิวข้าวเป็นอย่างนี้อะเนาะ
ผมรู้เหรอ
จึงรู้
ป้า ทีเนี่ยเลยเวลายัง
ไม่นานหรอก 10 นาที พระหิวข้าวสวดเลย สปีด
เนี่ย
อาจารย์เมี่ยงคำเหรอ
ต่อยทำมา
แม่อย่าไปเทให้สาว แม่เทเอง
แม่ต้องไปเทเองลูกนะ
แม่เทเองค่ะ
พี่ขอบคุณมากนะที่ให้ต้นมะละกอหนู
อะไร เหรอ
หนูลงปลูกเมื่อวานเนี้ย
เป็นยัง
หนูลงปลูกพี่ต๋อยให้หนูแล้วเมื่อวาน
เป็นหรือยัง เพิ่งได้เมื่อวาน
หนูเพิ่งเอาลง หนูได้ แกเอาไปให้หนู 2 อาทิตย์แล้วแหละ
เหรอ
โอ้ยแกดูแลอย่างดีงามใช่
ใช่ ใช่ ปลูกดีๆ นะ มะละกออร่อย ลูกมันยาวอย่างเงี้ยนะ กรอบด้วย อ้าว เอาแคมเมอร์มาตั้งทำไมตรงเนี้ย
มะละกอสวยเนาะ
ที่ไหนในรังเขาเนี่ย
มันทำอ่างเงี้ย
จ้ะ
อร่อย คุณไม่เอาอ่ะ ฮะ
ขาไม่เอามันเละมันนิ่ม จิกดูสิ
เออ
ใช่ ใช้ไม่ได้
นิ่มเลยเราขอได้ปะ
เอาสิเอาสิ
เราไปทาน
เอาไปเลย
อันนี้คล้องแบบดีเลย
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ไปทานค่ะ
Look at แล้วก็ look at this.
มีความรักเหรอ
เขาซื้อถุงเท้ามาฝาก
เหรอ
เขาซื้อถุงเท้ามาฝาก
เอารองเท้าคู่นี้ไปงั้นนะ
แม่
เอารองเท้าคู่นี้ใส่ได้เลย
แมชกันเลย
ไป
ว้าว
เออได้เลยแหละเห็นไหม
โอ้โห สีกับเล็บ
เอาใช่ลืมไป
ถุงเท้าหัวใจด้วย
เขาฟุ้งฟิ้ง
ด้วย
กำลังฟุ้งฟิ้งกำลังมีความรัก
กำลังเป็นสาว พี่นาหนูจะเล่าอะไรให้ฟังว่า เขาต้นมะละกอพี่เขาไปให้หนูที่ร้านเวียดนาม อุ้ยเขาดูแลอย่างดีนะ
ต้นมะละกอ
มามันกอคุณแอ๋ว
เหรอ
พี่แอ๋ว
ดูแลให้
นี่เขาฝากพี่ต่อยไปให้
เป็น2 เดือน
เอามาถ่ายรูปด้วยกันหน่อย
ก็ยังบอกอยู่เลี้ยงให้ดีเนี่ยมะละกอพันธุ์ดีด้วย
แล้วทีนี้นะพี่นะ
มาถ่ายรูปมาถ่ายรูป
ถ่ายรูปกันมา น้าถ่ายให้คุณมา
ขอโทษนะคะหัวขีดหัวคว่ำ
จะได้ขาย
ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่
One, two, three.
มาดูพี่เขาพี่เขากำลังไอ้นั่นนะโอ้มีคนเข้ามาดูแล้วนะคะ เมื่อกี้หัวโทรศัพท์หล่นนะคะ
ทีนี้
โทรศัพท์หล่นไม่รู้แตกค่ะมากับผีเนี่ยมันพี่อยู่ออนไลน์เหรอ
ไม่ถ่ายทางนู้นหรือถ่ายทางนี้
หนูไม่ได้ถ่ายหนูไลฟ์สดให้พี่
ดูของจริงนะ
มานี่พี่เขากำลังหั่นผักอยู่ พี่จะสับมะละกอทำอะไรคะเนี่ย
ก็ส้มตำไง
อ๋อเหรอ
จ้ะ
ให้หนูทำส้มตำแบบอีสานได้ไหมพี่
จะทานเองเหรอ
สับสับแล้วทำแบบเส้นอีสานมาได้ไหมนี่ไงนี่ไงนี่
เอออันนั้นมันสุกจ้ะ
สุกสิอร่อย
มันจับรู้สึกใช้ได้เปล่าลองดูก่อน
ได้ พี่สับมะละกอเหมือนคนลาวเลย
ไหนอ่ะ
น่ะแบบนั้น
อันเนี้ยหอมจ้ะ
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่มะละกอ
สายตาแย่มากเลยเห็นต้นหอมเป็นมะละกอ
ใช่แสดงว่าโอ้โห อะไรน่ะ
น้ำกระเจี๊ยบไปรุ่นลองต้มดู
อ๋อ
มาหนูก็ไม่รู้หรอกหนูทำแค่หวาน
ทำหวานเหรอ
โอเค ตรงอันนี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยว
หนูจะเอาเม็ดมันด้วย
สุกแล้วมั้งสุกแล้วค่ะ
พี่ เหมือนเด็กเด็กข้างบ้านพี่สมัยก่อนมันตัวเด็กๆนะก็5-6 ขวบ6 ขวบได้ หมอบอกยายยายกูเจ็บหมอ หมอ ยายก็หมอตรงไหนล่ะลูก
ยาย ยายหนูเจ็บหัว พี่ หนูเห็นต้นหอมเป็นเส้นมะละกอได้ยังไงคะ แล้วอย่างนี้ แล้วยายบอกว่าไง
เห็นที่เดียวไปเนี่ยเมื่อต้มก๋วยเตี๋ยวเลยเนี่ยหัวเนี่ยที่
ไหน อะไร
หัวโคนมันอะ
อ่ะหนูจะไปตำส้มตำ
มะละกอ ออกค่อนข้างขมนะ
ขมใช่ไหม
มันด้านหนาว
เออใช่มันน่าหนาว หนูถึงบอกไงมันขม
ขนาด ขนาดขูดจนนั่นนะเนี่ยเขียวๆไม่มี
ผัดมะละกอเนี่ยไม่มีพันธุ์ขมนะแต่ว่าอันนี้มาใหม่
นี่ก็ขมใช่ไหม
อันนั้นใหม่
คงไม่ขมหรอกมันมาจากคนละเมือง ไม่รู้อันนี้มาเมืองเดียวกันหรือเปล่า
สงสัยก็เหมือนกันอย่างนั้น
อืมมันหน้าหนาวอ่ะจากทาง South America มันก็จะหน้าร้อน
อันนี้มาจากไหนมาจากไหนอ่านหน่อยหนูอ่านไหมพี่อ่านให้หนูหน่อยหนูอ่านไม่เห็นหนูไม่ได้ใส่แว่น โกเตมาลา
Green papaya
โกเตมาลาหรือว่าโคลัมเบีย
No เขาไม่บอก
เนอะ
เลยแล้วมากจะมาแถวโน้นน่ะบางทีเด
แถวเซาท์แอฟริกา
Compostable
ใช่ไหม ฮาวายอ่ะ
ฮะ
มะละกอมาจากฮาวาย
บลิสมาจากบลิส BLI
อันนี้มาจากบาหลี
บลิสบลิส
มาจากบาหลี แต่ว่า
นี่เพิ่งเห็นเนี่ย
import จากฮาวาย not to import in oh ฮาวายไม่ allow เหรอ
Product of Belize
เพราะอะไรเขาถึงไม่ allow to ไปที่ฮาวาย เขาไม่ allow go to Hawaii
เพราะว่าผลไม้
เอาฮาวายนะเอาของเข้ายากเนี่ย
ที่เขา
เข้ายากนี่
ที่นั่นนะไปไหนไม่กล้าซื้ออะไรไป
เข้าออกก็ยากเข้าออกก็ยาก
ใช่ใช่
โอ้ว้าวไม่น่าเชื่อเลย
น้องสาวที่นั่นนะไม่
เขาบอกเลยว่า not import to Hawaii
ตอนไปอยู่ 2 ปีคุณแหลวฮาวาย
ไม่ซื้ออะไรเข้าเลย
อ่า
ว้าว
ไปอยู่2 ปี ไอ้สามีที่ airport จะรับนะ
อ่า
พี่หนูจะตำให้กินนะ
โอ้โหวันนี้เขาตำอยู่
ออกมา
โนอันนี้ตำแบบลาว
ออก นี่ นี่ออกมา
ฮะ
ตำของเราเนี่ย
มันไอ้รถตู้อะ
ไง
ไอ้ Beetle นะ เอาเชือกผูกไว้บังโคลนมัน
อ่าฮะ
คือเขาอยู่หนุ่มไปรับหญิงสาวตายแล้วกู เชือก